สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ด
ลูกสาวโชว์ฝีมือตั้งใจทอดไข่ใส่เครื่องปรุงไปสองช้อน พ่อชิมคำเดียวรู้เรื่อง เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่สร้างรอยยิ้มและเสียงหัวเราะอย่างมาก เมื่อเว็บไซต์ต่างประเทศรายงานว่าได้มีผู้ใช้ TikTok ซึ่งเป็นคุณพ่อรายหนึ่ง ได้ออกมาโพสต์คลิปสุดเอ็นดู หลังลูกสาวของเขาตั้งใจโชว์ฝีมือทอดไข่ และใส่เครื่องปรุงไปสองช้อน งานนี้ลองชิมดูบอกเลยคำเดียวรู้เรื่องโดยรายงานระบุว่าเหตุการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้นในเมืองโคตาคานิบาลูในรัฐซาบาของประเทศมาเลเซีย ซึ่งคลิปดังกล่าวเผยให้เห็นลูกสาวตัวน้อยของเขาวัยหกขวบ ที่พยายามตั้งกล้องถ่ายคลิปวิดีโอสาธิตการทอดไข่ ซึ่งจะเห็นว่ากระทะถูกตั้งไว้บนเตา แล้วหนูน้อยก็ค่อยๆเทน้ำมันใส่อย่างระมัดระวัง จากนั้นก็หยิบไข่มาหนึ่งฟองตอกใส่กระทะ ก่อนที่จะตักเครื่องปรุงสีขาวสองช้อนพูนใส่เข้าไป จากนั้นก็หยิบตะหลิวขึ้นมาคลุกเคล้าให้เข้ากัน หนูน้อยทำอย่างใจเย็นด้วยสีหน้าและแววตาที่ตั้งใจมาก และจังหวะนั้นเองพ่อของหนูน้อยก็เดินเข้ามาในครัว เมื่อหันไปเห็นเมนูน่าสนใจของลูกสาวก็หยิบช้อนมาตักชิม แต่หลังจากตักเข้าปากไปก็ถุยพรวดออกมาอย่างแรง ก่อนที่จะรีบหันไปคายทิ้งและรีบล้างปาก แล้วหันมาถามลูกสาวว่าใส่เกลือไปกี่โลเนี่ย จากนั้นก็รีบปิดเตา พร้อมกับยกกระทะไปเททิ้งด้านลูกสาวได้แต่ยืนมองสถานการณ์อย่างไร้เดียงสา ไม่รู้ว่าทำอะไรผิดไปตรงไหน ทั้งนี้หลังจากคลิปดังกล่าวถูกแชร์ออกไปก็ได้รับความสนใจอย่างมาก หลายคนเห็นแล้วต่างเอ็นดูและอดขำไม่ได้จริงๆ พร้อมกับกล่าวชื่นชมในความพยายามของหนูน้อย ซึ่งดูเหมือนว่าเธอจะมีทักษะที่ดี แต่อาจจะเข้าใจอะไรผิดไปนิดหน่อย เห็นแล้วทั้งรู้สึกเอ็นดูและตลก และก็แอบเห็นใจคุณพ่อเช่นเดียวกัน
ท่านผู้ชมล่ะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ
ขอขอบคุณข้อมูลจาก thainewsonline
ขอบคุณครับ